โอมชานติ
Shanti.
วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด
Today is twenty-seventh January
เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม
twenty-three.
เราจะ ฟัง
We shall
สาระของเมอรีในวันนี้
listen to essence of today's Murli.
ในสาระบาบาได้พูดว่า
Says,
ลูกๆที่แสนหวาน
children, in order to make your awareness never
เพื่อที่จะทำสติปัญญาของลูกให้สูงส่ง
understand very clearly
จงเข้าใจอย่าง
what
ชัดเจน
Father explains.
มากๆในสิ่งที่พ่ออธิบาย ก่อนอื่นให้ซึมซับสิ่งเหล่านี้ให้กับตัวลูกเอง
Imbibe this yourselves to do
แล้วก็ดลใจคนอื่นให้ทำอย่างเดียวกัน
Question for today's Murli is,
คำถามของเมอรีในวันนี้
which very deep and entertaining
เรื่องซึ่งลึกล้ำมากๆและสนุกสนาน
very clear.
อันใดที่ลูกควรจะเข้าใจอย่างชัดเจนมากๆคำตอบ
Incorporeal father
พ่อที่ไร้ตัวตนนั้นมาเป็นแม่และพ่อของทุกๆคนอย่างไร
one's method he uses
และวิธีการที่ท่านนั้นใช้ที่จะสร้างโลกนั้น
very and entertaining.
เป็นเรื่องซึ่งลึกล้ำและสนุกมากๆพ่อที่ไร้ตัวตนนั้นไม่สามารถที่จะสร้างโลกโดยปราศจากแม่
Incorporeal father cannot He adopts
ท่านนั้นได้ชุบเลี้ยงร่างกายอย่างไรโดยการเข้ามา
adopts by entering
แล้วท่านนั้นได้ชุบเลี้ยงลูกๆผ่าน
you children
ปาก
through that one's mouth
ของคนนั้นอย่างไรนั้น
is the father
บรามาบามานั้นเป็นพ่อแล้วก็ยังเป็นแม่อย่างไร
aspects you have
ทั้งหมดนั้น
very clearly
ลูกนั้นก็จะต้องเข้าใจอย่างชัดเจน
and remember,
แล้วก็จดจำแล้วก็รักษาไว้ในสำนึกของลูก
keep Baba says
บาบาบอกว่านี่เป็นความลับอันลึกล้ำซึ่งสนุกสนานด้วยเช่นกัน
entertaining. Essence for
สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก
in order
เพื่อที่จะรับมรดกของลูกถึงยี่สิบเอ็ดชั่วอายุไขให้เพียรพยายามที่จะจดจำพ่อ
father
และก็มรดก
inheritance,
อย่าได้จดจำมนุษย์ใดๆจุดที่สองให้ทำสติปัญญาของลูกนั้น
not any else. Continue to spin the discus
ให้ ควงวงจรในการตระหนักรู้ในตัวเองอย่างต่อเนื่องเรานั้น
worthy of
เคยมีค่าควรสักการะแล้วต่อมาเราก็จะกลับ
worshippers.
มาเป็นผู้กราบไหว้บูชา
Of eighty-four
เรานั้นได้ครบวงจรแปดสิบสี่ชาติของเราแล้วแล้วละครเดี๋ยวนี้ก็จะกลับมาซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
Worshippers,
จากการอยู่อย่างเป็นผู้กราบไหว้เราก็จะมาเป็นผู้ที่มีค่าควรสักการะ
means to spin the disc
การมีสำนึกรู้นี้หมายถึงการควงวงจรในการตระหนักรู้ในตัวเอง
Blessing for us children
พรสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นเป็นอัญมณีแห่งชัยชนะ
enters the
ผู้ที่เข้ามาในระดับแรกๆโดยการ
close seat through
เอาที่นั่งที่ใกล้ชิดผ่านการอยู่อย่าง
May you be a victorious jewel
ใกล้ชิด ขอให้ลูกนั้นจงเป็นอัญมณีแห่งชัยชนะผู้ที่เข้ามาในระดับแรกๆโดยการเอาที่นั่งที่ใกล้ชิด
by a close of time.
ผ่านการอยู่อย่างทัด
Yourself equal
ทัดเทียม
father.
Become like your father,
เพราะการอยู่อย่างใกล้ชิดของเวลา
close to him in your thoughts,
เดี๋ยวนี้จงทำตัวลูกเองให้ทัดเทียมกับพ่อ
words, actions,
จงมาเป็นเหมือนกับพ่อนั่นก็คืออยู่อย่างใกล้
sanskars and service.
ชิดท่าน
Experience the Father's company,
ในความคิดคำพูดการกระทำสันสการและงานรับใช้
cooperation every thought.
ให้มี ประสบการณ์
Experience the Father's company,
การเป็นเพื่อนความร่วมมือและความรักของพ่อในทุกๆความคิดของลูก
cooperation
ให้มีประสบการณ์
Constantly experience the Father's
ในการเป็นเพื่อนของพ่อแล้วรู้สึกถึงมือของลูกอยู่ในมือของท่าน
and you will
แล้วลูกนั้นก็จะเข้าไปสู่ระดับแรกๆให้มีการจดจำตลอดเวลาและก็มีความรักอย่างเต็มที่ต่อพ่อผู้เดียว
Have constant You will become
แล้วลูกก็จะมาเป็นอัญมณีแห่งชัยชนะในพวงมาลัยแห่งชัยชนะ
You still have a chance.
แม้เดี๋ยวนี้ลูกก็ยังมีโอกาส
Board of
กระดาน
has not
สายแล้ว
been put
ยังไม่ได้ตั้งขึ้น คติพจน์ในวันนี้
to be obstacle to happiness
การเป็นผู้ประทานความสุข แล้วก็ทำงานรับใช้ที่จะปลดปล่อย
and do the service of liberating many souls
ดวงญาณมากมายจากความทุกข์และความไม่สงบ
be a
คือการอยู่อย่างเป็นสุขเทพก็คือผู้ประทานความสุข
of Repeat,
การเป็นผู้ประทานความสุขแล้วก็ทำงานรับใช้ของการปลดปล่อยหลายๆดวงญาณออกจากความทุกข์
Restlessness,
และความไม่สงบ
Sukhdev,
นั้นคือการเป็นสุขเทพคือผู้ประทานความสุขอัจฉะโอมชานติ
Acha, Om Shanti.